หลังจากที่ลุงพลได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับ หลายคนก็คงจะเห็นคำให้สัมภาษณ์ของทนายฝั่งลุงพลเนี่ยครับค่อนข้างที่จะดุเด็ดเผ็ดร้อนมากนะครับ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมากนะฮะทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุเด็ดนะฮะตรงนี้นะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าโอ้ยทำไมมันลุ้นระทึกขนาดนี้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับในฝั่งของคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยครับก็ยังมองว่าเออทนายของลุงพลเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นข่าวนำเสนอว่านะฮะว่าคุณแม่ก็บอกว่าทนายของฝั่งลุงพลเนี่ยเก่งนะครับคุณแม่ก็อยากมีทนายบ้างเหมือนกันนะครับ ประกอบกับทนายหลายคนก็บอกว่าลุงพลเนี่ยมีทนายแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยยังไม่มีทนายเลยนะครับ ดูจะไม่เป็นธรรมกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยครับจะมีทนายไว้ก็ได้นะครับ ไว้คอยปรึกษา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่ามีทนายเนี่ยดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีทนายจริงๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าในคดีของคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องมีทนายก็ได้นะฮะเพราะว่าในคดีอาญาเนี่ยครับตำรวจเขาเป็นคนทำคดีนะครับ เป็นคนรวบรวมพยานหลักฐาน หลังจากรวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยเขาส่งให้พนักงานอัยการนะครับ ซึ่งพนักงานอัยการนี่แหละนะฮะที่เราเรียกกันว่าอัยการเนี่ยจริงๆก็คือทนายนั่นเองนะครับ คือทนายของคุณแม่นั่นเองนะฮะพอตำรวจส่งข้อมูลให้กับส่งสำนวนให้กับอัยการแล้วเนี่ยอัยการก็จะส่งเรื่องขึ้นศาลนะครับ แล้วก็หากมีการพิจารณาคดีกันเนี่ย อัยการเนี่ยครับก็จะทำหน้าที่เป็นทนายให้คุณแม่ของน้องชมพู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะจริงๆแล้วหากจะบอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่มีทนายนะครับ ก็คงไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำข้อมูลให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งให้ทางอัยการ ซึ่งอัยการเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นทนายความให้กับฝั่งคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ ในการดำเนินคดีกับลุงพลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถือว่าคุณแม่เนี่ยก็มีทนายความอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าคุณแม่อยากจะมีทนายเพิ่มนะครับ เพื่อเอามาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นโจทย์ร่วมนะครับในคดีอาญาก็สามารถที่จะแต่งตั้งได้นะครับ ก็อาจจะว่าอาจจะมีทนายเอ่อเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่า ถามว่าบทบาทของทนายฝั่งคุณแม่นะครับ ที่จะแต่งตั้งเข้าไปที่ไม่ใช่อัยการนะครับ ก็คงมีบทบาทไม่เท่ากับลุงพลนะครับ เพราะว่า เอ่อในในทางคดีอาญาเนี่ยครับเวลาที่พิจารณาคดีในศาลเนี่ยทางพนักงานอัยการนะครับ จะเป็นผู้ทำหน้าที่เป็นหลักนะครับในการว่าความนะครับ ซึ่งทนายที่คุณแม่ถ้าแต่งไปนะเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญาก็คงไม่ได้มีบทบาทอะไร เพราะว่าไม่ได้ไปฟ้องเองนะครับ หรือว่าถ้าหากจะไปฟ้องเองเนี่ยผมว่าทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย ไม่สามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะในส่วนนี้นะครับคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับถ้าอยากมีทนายก็สามารถที่จะทำได้นะฮะแต่ถามว่าบทบาทเนี่ยก็คงไม่เท่ากับทางฝั่งผู้ต้องหา ซึ่งทนายเขาเนี่ยต้องทำงานหนักเพื่อว่าจะต้องต่อสู้คดี แต่ส่วนของคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยเขาก็มีอัยการกับตำรวจนะครับคอยดูแลคดีเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะแต่งตั้งเพิ่มขึ้นไปก็ ถือว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วก็คอยช่วยดูแลในส่วนของการเรียกค่าเสียหายมากกว่านะครับยังไงก็ตามนะครับก็คอยดูต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับ